ความรักไม่ควรเป็นสนามรบ ความรักควรเป็นบ้านที่เรากลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัยเสมอ ทางออกของความรักที่เป็นพิษ ถ้าเราฟังสัญญาณเตือนทั้งหมดแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตเรา นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าโทษตัวเอง เพราะการที่เราเลือกที่จะรักใครสักคน มันไม่ใช่ความผิดเลย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เมื่อเรารู้แล้วเราจะทำยังไงต่อไป ขั้นแรกเลย คือ ยอมรับความจริง ยอมรับว่าความรักครั้งนี้อาจไม่ใช่รัก ที่ทำให้เรามีความสุขอย่างที่หวังไว้ การยอมรับไม่ใช่การแพ้ แต่คือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ขั้นต่อมาคือการตั้งขอบเขต boundary ให้ชัดเจน เราต้องรู้ว่าหัวใจเรารับได้แค่ไหน สิ่งไหนที่เกินไป และเราจะไม่ยอมให้ใครก้าวล้ำเข้ามาทำร้ายใจเราได้อีก การตั้งขอบเขตไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการบอกโลกว่าหัวใจของฉันก็มีคุณค่า ถ้าเราลองปรับแล้ว ลองคุยแล้วแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม บางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะเลือกตัวเอง ใช่ มันเจ็บมันเศร้า แต่มันคือการเจ็บเพื่อรักษา ไม่ใช่เจ็บเพื่อทรมานต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด จำไว้นะ ความรักไม่ควรทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่เหลือตัวตน ความรักไม่ควรทำให้เราต้องร้องไห้คนเดียวกลางดึกซ้ำ แล้วซ้ำเล่า และความรักที่ดี จะไม่ทำให้เราสงสัยว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน เพราะรักแท้ไม่ใช่รักที่ทำร้าย แต่คือรักที่เยียวยา รักที่เติมเต็ม และรักที่ทำให้เรากลับมายิ้มได้ด้วยหัวใจจริงๆ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนที่บอกเราได้ชัดเลยว่า ความรักครั้งนี้กำลังเป็นพิษต่อใจหรือเปล่า ฉันอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงหัวใจตัวเองจริงๆว่า ตอนนี้ความรักที่คุณมี มันทำให้คุณยิ้มได้มากกว่าร้องไห้หรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับความรักที่ทำร้ายหัวใจ เพราะคุณมีคุณค่า และคุณสมควรได้รับความรักที่อ่อนโยน ปลอดภัยและเติมเต็ม ถ้าเนื้อหานี้ช่วยปลุกอะไรบางอย่างในใจ คุณได้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับคนที่อาจกำลังเผชิญเรื่องแบบเดียวกันด้วย และที่สำคัญอยากฟังความคิดของคุณ ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยว่า คุณเคยเจอสัญญาณเหล่านี้บ้างไหม หรือคุณผ่านมันมาได้ยังไง เผื่อเรื่องราวของคุณจะเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยเยียวยาหัวใจของใครอีกหลายคนได้ เพราะสุดท้ายแล้วความรักไม่ใช่สนามรบ ความรักคือบ้านที่เรากลับมาแล้ว ควรรู้สึกปลอดภัยเสมอ